ทุกคนไม่ต้องห่วงนะที่หยุดกันหลายๆคืนนี่สมองคุณลุงฟ้าเขาก็ไม่ได้พักผ่อนนะเขาก็ยังคิดอยู่ว่าจะเล่นอะไรวะจะเอายังไง
ไม่ได้คิดเลยครับผมเล่นผมเล่นเกมอย่างเดียว
จริงว่าโธ่ เขาเป็นคนที่แบบว่าน่าชอบแบบว่าถึงแม้ว่าลิเกจะไม่เล่นแล้วเขายังนั่งคิดอยู่ว่าจะเอาไงกับอันนี้ดีว่าฉากนี้ดีว่าเล่นอะไรดีว่าเหมือนว่าเหมือน
ไอเดียวจะมาดู
แล้วแปลกนะว่าเขาอยู่รถเขาจะต้องเปิดดูลิเกอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่คือบางคนดูลิเกตัวเองนะแต่เขาไม่ดูลิเกตัวเองนะเขาจะดูลิเกคนอื่น
อ่า ดูเกมคนอื่น
ดูลิเกคนอื่น
ดูเกม คือเราก็ต้องดูว่าเออตอนนี้ไปถึงไหนแล้วเพราะว่าเราก็จะคิด
เออลงไปถึงไหนแล้วใช่ไหม
ใช่เราก็คิดตลอดว่าแบบเอ้ยเราอาจจะไม่ใช่ดีที่สุดนะแต่คือเราก็ต้องมองว่าตอนนี้ข้างนอกเขาไปถึงไหนแล้ว
อ่าใช่ใช่ ใช่ทำถูก
บางคนที่เขาดีกว่าเราก็มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราเข้า YouTube แล้วอยากจะดูคนที่ดีกว่าเราพี่พิมพ์ว่าเติ้ลโนออน
อืม
อืมแล้ว
ขอบคุณ449นะครับ ขอบคุณครับ449ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนอีกคนนึงจะครบ450
นี่ไงอีกคนหนึ่งสวัสดีคุณจอมพลลูกพระแก่ครับ
สวัสดีครับเข้าไหมอ่ะเข้าหน่อยดิเข้าหน่อยจอมพลอยู่ไหนเนี่ย
จอมพลเขาไม่ไหลอะตี้เขามาเม้นเนี่ย
ไหลเลยขึ้นเลยมาเร็ว
ขึ้นมาเลยคุณมาหาอีก100 คนที
เออมาหาอีก100 คนดิ
เฮ้ยนี่ถ้าเกิดสมมติว่าเราได้100 คนแสดงว่าเราสองคนได้คนละ100 คนเลยนะ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอา
450แล้วโอเค
450 450อีก50 คนอีก50 คนครับ
450 คนนะ
เฮ้ยเหมือนที่เราคุยกันตอนแรกเลยว่าเราคนละร้อยเท่าไหร่อะ
จากคนละ 125
คนละ เออคนละ125
เออ
เออแล้วเราทำไม่ได้เราทำไม่ได้
พ่อกินข้าวยังครับยังเลยลูกชายเข้าไลฟ์มาเร็ว ลูกชายขึ้นไลฟ์แล้วมาเข้าไลฟ์หน่อย
50 ขอบคุณมากครับสวัสดีพี่เอครับ
451 แล้ว
51แล้วนะครับตอนนี้
ลูกชายขึ้นมาช่วยขายบัตรหน่อย
ถ้าเกิดวันนี้ได้สัก
เอางี้ว่า ลูกชายอยู่กับน้องเจมอ่ะเอ้ยลูกชายอยู่กับน้องไมค์อ่ะ
อ่า อ่า
มาช่วยกันขายเลยเด้อ
มาเออมาสัมภาษณ์ดิเอาเด็กเอาลิเกใหม่มาสัมภาษณ์ดิ
เอออยู่ป่ะ
เอาลิเกใหม่แล้วก็ไม่ได้รับน้องก็ต้องเดี๋ยว
51 ผมถึงบ้านแล้วครับขึ้นเลยขึ้นไลฟ์เลย
แล้วก็ไม่ได้นี่นะไม่ได้รับน้องอะต้องจริงๆต้องเปิดตูดให้เอาหนังกระติกดีดนะดีดตูดนะ เพราะเจมจังก็โดนนะไม่ใช่ถามเจมจังได้
เติ้ล อืม
เขารับน้องกันแบบนี้
น้องเจมส์จังอะไรอ่ะ
จังไร เขาชอบฉายานี้มากนะเขาภูมิใจฉายาเขามากอะ
เออ
เขาชอบ
453แล้ว
โอ้ขอบคุณมากครับ
ก็ตอนนี้ก็คือศิลปินบ้านบารมีก็ช่วยกันนะช่วยกันทำไมพ่อไม่ห้ามผมอะครับ ก็พ่อก็ พ่อก็สั่งว่า
ขึ้น มาเล่น
ขึ้นมาก่อนเดี๋ยวค่อยดู
มาพิมพ์
เล่นโอ้โห
ตะกุกตะกักนะขึ้นมาเล่นจะได้รู้ว่า
ไปกันต่อทุกคนไปกันต่อไปกันต่อ
สวัสดีครับ เอางี้วันนี้เรา
แต่เราจะช่วยทุกงานนะเพราะว่าเดี๋ยวพอจบงานนี้ปุ๊บเราก็จะไปช่วยงานต่อไปเราจะช่วยขายกลุ่มปิดทุกงาน
อ่า ใช่
พอจบงานนี้ก่อนเสร็จปุ๊บเราก็จะไปขายงานของนุ่นต่อ
อ่าใช่
ไปช่วยกันขายงานของนุ่นต่อ
ใช่เราต้องทำเพื่อส่วนรวมแล้วชีวิตเราต้องอุทิศเพื่อส่วนรวม
ใช่ใช่
นี่ผมว่าถ้าเกิดผมตายผมจะเอาร่างไปเป็นครูใหญ่บริจาคให้ส่วนรวม
อืมแต่พี่เป็นพี่ไม่กล้า
ใช่ ทำไมอ่ะ
บางทีเรามีอะไรที่มันนิดหน่อยเราไม่ต้องไปโชว์ใครเขาหรอก
เฮ้ย ว่าให้เขาแขวนคอ
เอา
ใส่เลี่ยมกบเล็กๆแขวนคอน่ารัก
ดีค่ะใช้เวลาว่างเป็นประโยชน์ได้เลยครับผมเนี่ยฮะหมายถึงใจอะเหรอครับ หมายถึงใจเล็กอะเหรอ
ใช่
บอกขึ้นมาดิเป็นไม่นั่งพูดมานั่งในนั้นอยู่แล้วแหละ
เออมันเล่นให้งงกันอะ
เออ สวัสดีครับขายอะไรครับขายกุ้มปิดครับพี่น้อยพี่น้อยซื้อกุ้มปิดที่นาวาติดลมยัง49อ่ะพี่น้อยซื้อหน่อยถึงแม้จะไปหน้างานก็ซื้อหน่อย
ครับ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วครับทุกคนกุ้มปิดเท่าไหร่แล้ว
50เท่าไหร่ตอนนี้
อืม
50สวัสดีพี่เมย์สวัสดีครับสวัสดีพี่เมย์ด้วยครับ
พี่น้อยทักไปซื้อเลย
สวัสดีพี่ทุกท่านด้วยครับ
454ครับผมโอ้โหขอบคุณครับ
454อีก6คนครบ60ครับทุกคน
พี่ว่าเราได้10,000แน่ๆเลยจากพี่โยอะแล้วเราขายเก่งแล้วเนี่ย
โอ้อยู่แล้วพี่ชาย เราได้อยู่ได้แน่ๆอยู่แล้ว
ทุกคนใครที่
ฝากแคปด้วยนะครับฝากอัดไปให้พี่โยด้วยนะครับ
ใครที่แคปไปแล้วอย่าลืมส่งให้พี่โยด้วยนะครับ
มานะครับ ครับคือเดี๋ยวผมบอกว่าเริ่มแคปแล้วก็เริ่มแคปเลยนะพร้อมยัง3 2 1แคปได้โอ้โหนี่เราสองคนขายกันนี่จะ200คนอยู่แล้วนะเนี่ย
เออ
จริงปะเนี่ยโอ้โห
ถ้าขายได้ขนาดนี้พี่โยต้องให้เราคนละหมื่นแล้วล่ะ
อุ้ยเอ้ยอาจจะพี่โยงให้อยู่แล้วเขาใจดี
โยใจดีมาก
เขาใจดีอยู่แล้วถ้าเกิดว่า
โอ
กับน้องกับน้องนี่เขาเต็มที่เขาแบบ
้ มีใคร ที่จะเกินพี่โยแล้ว
ไม่อั้น สุดๆแล้วคนนี้ถ้าเกิดอันว่าในปทุมธานียันอยุธยากรุงเทพนนทบุรีนี่แต่ละพี่ผมพี่โยเท่านั้น
อ่า
เบอร์หนึ่งต้องพี่โย
ต้องพี่โย
ต้องพี่โย
คนที่ใจสปอร์ต
อ่า
เจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ต
บอกเข้าไป
พี่โยร้านนาวาติดลม
พี่โยนาวาติดลมโอเคตัด
นี่ 3455ด้วยนี่
เออ ตัดแค่นี้พอแล้วโอเค
ส่งให้พี่โยเลยส่ง
ตัด ส่งไปโยเลยนี่เลยทำเหมือนไม่ได้ตั้งใจ
เออโอเค
อนุมัติแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ455ค่าอีก45ครบ3,500
โอเค ขาดอีกนิดเดียวเองทุกคนอีกนิดเดียว
นิดเดียวนิดเดียว
เนี่ยคนดู
มันคือ
เป็นจะเป็นพันคนเนี่ย อนุมัติแล้วค่ะขอบคุณมากครับ
น้องแน็กกินกาแฟตอนนี้นอนตอนไหนเดี๋ยวก็นอนแล้วครับผมกาแฟช่วยผมไม่ได้เลยครับผมกินเท่าไหร่ก็หลับ
เออมันใช่เลยใช่ไหมใช่กินฉันขี้แตกกาแฟกินกาแฟขี้แตก กินกาแฟไม่ได้ แน่นอนครับ
พี่ติ๊กอะโอนเงินไปยังมันต้องโอนเงินเลยนะพี่
ใช่
ต้องโอนเงินเลยนะ
ไม่ใช่ว่าแบบว่าเราแบบขอเข้าแล้วเขาจะรับเข้าต้องโอนเงินนะครับผม
ใช่
กาแฟหมดอายุเออต้องกินกาแฟไม่ได้เป็นคนลำไส้ตรงพอกินแล้วขี้เลย
ถูก
เรียกนุกับเจมาช่วยพี่นุน่าจะพักผ่อนมั้ง
หนูน่าจะนอน
จริงๆ เรามีวันหยุดแค่5 วันเพราะว่าอย่างทุกคนอื่นอ่ะเขาได้อยู่กันบ้าง2 วัน3 วันแต่ละเดือนใช่ไหม
ใช่
แต่ผมพี่นุพี่แนทเจนุ่นเนี่ยเรายิงยาวสาดยาวกันมาเนี่ยจะเป็นปีแล้วนะครับ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
คือแบบเต็มเต็มเดือนกันเนี่ยเป็นปีแล้วนะ
ตรงนี้ปิดที่4,000เลยได้ไหมโอ้โหพี่หนึ่ง
โห ตีสี่แล้วมั้งพี่ ผมไม่ได้นอนกันแล้วมั้ง
อ่าใช่พี่คนที่ยังไม่ได้อนุมัติอะแสดงว่าพี่ไม่ได้โอนพี่ยังไม่ได้จ่ายเงิน
ครับฝากโอนแล้วก็ต้องยืนยันสลิปด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
โอนแล้วยืนยันสลิปให้เขาเห็นด้วยนะครับเขาก็จะได้ดึงพี่เข้ามาในกลุ่มนะครับผม
ตอนนี้ของเราเนี่ยคิวของเราเนี่ยคือพอหลังจากวันที่16เป็นต้นไปพวกเราจะไม่ว่างกันเลย
จริงๆใช่สิ
ใช่ครับนะครับ
แล้วก็ยาวๆเลย
ยาวเลยยาวๆเลย
ก็บอกว่าบางคนว่างแต่บ้าน แต่ว่าผมพี่นุพี่แนทเจนุ่นเนี่ยไม่ค่อยว่าง
ใช่ครับผม
เราจะ ไปกันต่อศาสตร์ยาวๆซึ่งพอเราเล่นลิเกทุกวันแล้วเราไม่ได้ลิเกมันรู้สึกโหวงๆนะ
ใช่ครับผม โหง
อยู่ดีๆก็วันนี้ก็สะดุ้งมาว่าจะต้องไปงานดูสิแบบว่านอนเต็มเอ้ยแต่อ้าวไม่ได้ไปงานนี่หว่านอนแบบ
เขาแบบ ใช่ ไลฟ์พี่น้าบอกว่าไลฟ์เรื่อยๆพี่ว่าถึงนะ
โหพี่
โอ้โห
ถึงแน่ตีสี่ถึงแน่
คือมันเป็นอะไรที่มันโหวงอ่ะมันรู้สึกแบบเงาเงา
เออ
เศร้าๆอะไรเงี้ย
มันเหมือนเราทำทุกวันแล้วไม่ได้ทำอะ
ใช่ เดี๋ยวแป๊บนึงเติ้ลเติ้ล
อยู่เดียว อยู่เดียว
พี่ขอเข้าห้องน้ำแป๊บ
โอเค โอเคอยู่ดีวันนี้ก็สะดุ้งลุกขึ้นมาว่าจะไปงาน พอหันไปมาเอ้ามาก็ไม่ได้ไปงานนี่หว่าก็นอนนอนนอนต่อ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณแก้วน้ำสวยสวยไหมสวยทุกอย่างอะของผม เลือกมา อันนี้มีพี่ FC ซื้อให้ ใช่ส่วนไอ้ข้างหลังนี่ซื้อเองเก็บตังค์ซื้อกว่าจะได้ ความฝันวัยเด็กอยากมีคอมเป็นของตัวเองคือตอนเด็กๆเราไม่มีคอม บ้านเราจนมาก ขอสักมุกสิครับขึ้นบ่อยขึ้นมาเดี๋ยวเล่นให้ฟังได้ข่าวว่า6 โมงเช้าก็ยังไม่นอนใช่ก็นั่นแหละก็พอเราไม่ได้เล่นเกมใช่ไหมเรากลับมาสมมติเรากลับมาเสร็จปุ๊บเราก็ยิงยาวไปยัน6 โมงเช้าเราก็นอนตอนเช้าเนี่ยเรานอนนอนไปเลยแล้วเราไปสะดุ้งตื่น สะดุ้งตื่นตอนเย็นว่าเราต้องไปงาน โอ้ย
จริงมา
คนข้างหลังโชว์โรเล็กด้วยนะโอ้ยโอ้ย โอ้ยคนหลังโชว์โรเล็กนะนี่นี่โรเล็กนะครับโรเล็กนะครับ
เร็วๆนี้นะเร็วๆนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนช่วยสนับสนุนหน่อยครับพอดีว่าอยากเป็นพี่ใหญ่เขาบอกว่าถ้าเป็นพี่ใหญ่ต้องใส่เดอะฮักครับ
อะไรอีกัน โอ้ยเขียวเลยเหรอ
<laughs>
เขียวเลยเหรอเออดีดีนะดีนะ
ใช่ใช่เขียวเลยเออ
ดีนะเอ้ยมันมีเรือสีน้ำเงินด้วยไม่ใช่เหรอ
อันนั้นจะเป็น แบทแมน
เออแบ็คแมนและแบ็คแมนกับเดอะฮักราคาต่างกันบ้างไหม
แบทแมน น่าจะต่างอยู่แต่ว่าพี่ชอบเดอะฮาพี่ชอบมัน
จริงเหรอ ชอบแบบเชิญเดอะฮัก
ใช่
ไม่รู้
456แล้วทุกคนครับผมขอบคุณครับ
โอ้ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ้อยครบ3500นะทุกคนคุณพี่ส่งขอบคุณครับ
เอาครบ ใช่
457แล้วครับจังจังจังขึ้นหน่อยจังอย่ามัวแต่พิมพ์มาขึ้นหน่อย เร็วจัง ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
เคยขับรถชนวัวชนมะชนอะไรมั้งไหมเคยไหม
เออ
เคยไหม
ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเพราะว่า
ต้องเป็นคนยังไงขับรถชนวัว
ต้องมีคนจังเท่านั้นถึงจะขับรถชนวัว
แปลกอะชนที่อื่นไม่ชนไปชนบนทางด่วน
อืม
วัวกูอุตริขึ้นไปบนทางด่วนไปชน
นั่นเหรอ 459แล้วครับผม
โอ้โหขอบคุณมากครับ
คือ ถ้าคนจังเนี่ยเขาจะชนวัวเลย
เป๊ะเป๊ะเป๊ะจะอย่างนี้อยู่แล้วก็คือเขาเรียกไม่ได้มาคำว่าชนจังๆ
แล้ว
<laughs> ชนจังๆนี่ไง ถ้าจังนี่คือชนก็ชนจังๆจังๆเลยล่ะจังๆเลยล่ะ
จังจังเลยอ่ะ เออ เอ้ยขำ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 จังขำจังข
หลวงลุงฝากบอกว่าเติ้ลหายแห้งยัง หายแล้วแสดงว่าหลวงลุงแสดงว่าหลวงหลวงลุงโจ้คิดถึงแน่เดี๋ยวพรุ่งนี้บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่กุฏิเดี๋ยวฮิวเบียร์ไป เจอกันในกุฏิ
ำ460แล้วครับ
โอ้ขอบคุณมากครับบอกว่า
บอกหลงลุงบอกหลงลุงถ้าแน่จริงก็ขึ้นมาไลฟ์สิ
ไลฟ์หรือเขาไลฟ์หาตรงอยู่มาตอนเช้านี้เห็นไลฟ์ไลฟ์หาตรงเออหาไลฟ์หาตรงอยู่
เอาเหรอ
ตอนเช้าเห็นเห็น
460แล้ว
เห็นร้องเพลงอยู่ ไลฟ์ร้องเพลงหาตรงอยู่เมื่อคืน
460แล้วครับผม
มา
ฉายาคุณเจมส์เยอะนะครับก็เยอะอยู่พอสมควรครับแต่เขาเป็นคนน่ารัก ผมแก้ผ้าอยู่ครับโป๊ะเดี๋ยวดูดิแล้วใครเขาจะมาบอกอย่างนี้ในไลฟ์กันอ่ะอ่ะจริงๆเอา
คนดีที่ไหนล่ะไม่มีหรอก
อืม
เขาโอ้โห ระดับถ้าเกิดว่าเขาไม่ดีจริงพวกผมไม่เรียกเขาพี่จังหรอกครับ แล้วเขาชอบฉายานี้มากนะเขาภูมิใจในฉายาจังเขามากอ่ะ
อืม อืม
โอ้โหเป็นลิเกดีๆไม่ชอบ
พูดดีๆเดี๋ยวผมให้หัวมังกร <laughs> คืออะไรวะ
ไม่รู้ อะไรอ่ะ
นี่พูดนี่พูดอะไรเขาพูดอะ
จังอะไรคะอ๋อจังไรครับ <laughs> นี่
อ๋อนี่หัวมังกรเออขอบคุณครับ
นี่นี่นี่ เออ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับผม
คุณเจมส์คนดีขอบคุณครับเออหัวมังกร
ผมก่อน พี่มี พี่ส่งวัวให้ผมทั้งตัว <laughs> มีวัวทั้งตัวไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วดูด้วยความที่คนเขาเป็นคนอย่างนั้นอะ
โอ้ใส่
รถชนปึ้งผมโทรไปหา คำแรกอะ ว่ายังไงหนูอย่างเงี้ย ว่ายังไงหนู
เออ
ยิ้มยิ้มอยู่นะรถเองว่ายังไงหนู
เออ
พี่ขับรถชน
463แล้วครับผมและนี่แล้วพี่ก็โทรไปเราปุ๊บ
อ่า
โอ้ยเพื่อนดูดิขี้ติดกระจกเลย
เออเขาบอกว่าเนี่ยเละเลย
จับดูขี้
อ๋อนี่ไงเป็น ที่มาเพลงไอ้นี่ไง
นี่แหละ
จังไรวัวชน
อ๋อได้หมวกด้วยเป็นไง
โอ้ย ที่ไหนทำไมโอ้ยโอ้โหตั้ง500เหรียญขอบคุณมากนะพี่เจขอบคุณมากนะ
เออ ขอบคุณนะจังไรนะขอบคุณนะ
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากขอบคุณจังไรนะขอให้พี่จังไรยืนยาวนะครับ
ครับผม
ไว้กันวัว <laughs> ขอให้อย่าได้ลดละความจังที่มีอยู่นะครับให้ทวีคูณ
ครับผมเพราะมันคือจุดขายนะครับอยากซื้อบัตรต้องทำไงคือเขียนพิมพ์ไปที่เพจร้านนาวาติดลมเลยครับผม
นะครับ คือจุดขาย ครับผม
ครับผมขายบัตรพี่โยเข้าดูอยู่อ้าวพี่โย ทุกคนครับผมฝากช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับผมเพจร้านนาวาติดลมนะครับกลุ่มปิดราคา149 บาทเท่านั้นนะครับผม
ครับ
ฝากทุกคนไปช่วยอุดหนุนกันด้วยนะครับผมนะครับ
ใช่ วันนี้เราก็ดีใจมากนะครับที่ผมสองคนนะครับกับพี่แนททำมาจะ200คนแล้วนะครับที่เขา
ครับผม
จะ200คนแล้วนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผมก็ทำกันมา
ที่เข้ามานะครับผม
ตอนนี้ก็ยัง4 464เลยนะครับ ไอ้เติ้ลปิว ใช่ป่ะ ไอ้เติ้ลปิวป่ะ ยังไงอ่ะ หรือว่ามันเด้ง พี่โยมาไอ้เติ้ลปิวอ่ะ เออเอา หรือว่าไง เดี๋ยวรอก่อนเดี๋ยวรอมันก่อนเดี๋ยวเราต้องระวังแหละ เพราะว่า เติ้ลมันมีไมค์ไงมันมีไมค์แล้วเสียงมันชัดไง โอเค กำลังจะขอบคุณเลยใช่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  เออเอา คำว่าจังไงเนี่ยน่าจะใช่พี่หนึ่งน่าจะใช่ โอเคครับ465แล้วขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณมากๆขอบคุณมากๆก็อย่าลืมนะพี่โยก็อย่าลืมผมกับเติ้ลด้วยนะครับพี่โยอย่าลืมผมกับเติ้ลด้วยนะครับเดี๋ยวมันมีช่องสำรองมั้งถ้ามีช่องสำรองให้มันกดขอมา ปิวหายไปกับตาหายไปกับตา หน้าพี่แนทเวอร์เลยจริงก็พูดบ่อยอะนะ ก็พูดจังบ่อยใช่ครับน่าจะพูดจังเขาว่าขายบ่อยเล็บโอครับผม โอเคครับผมอีอกอกนะครับผมอีอกอกครับ เหมือนในวันนั้นใช่ครับผมพูดเลขบ่อยเหมือนผมเลยวันนั้นเลย เลขชื่อเจมส์ก็เราก็อีหกขอบคุณครับ ขอบคุณครับผมไปกันต่อนะทุกคนใครอยากที่จะ เข้าไปสู่กลุ่มของร้านนาวาติดลมนะครับก็ฝากทุกคนด้วยนะครับผมที่เพจนาวาติดลมนะครับผมไปซื้อกันได้เลย149 บาทนะครับผมกลุ่มปิดนะครับ เร็วๆนี้ก็ไปอุดหนุนกันได้นะครับผมตอนนี้อยู่ที่466แล้วนะครับผม466แล้วก็ขาดอีกแค่34นะครับ34ก็คือจะครบ 35นะครับผม นะครับดันกันทุกคนดันกันครับใครที่ยังไม่นั่นก็คือดันกันต่อเลยครับผม มันปลิวไปแล้วครับ ลองแก้โทรไปหามันดิ